ความอยาก อยากแบบเวอร์อ่ะมันลดลงจากที่เราอยากแบบ อยากยังไงดีอะอยากแบบว่าอยากกิน เยอะๆอ่ะมันก็อยากแบบน้อย ถามว่าอกหักไหมก็อกหักแต่ก็ไม่ได้อกหักมันก็มันท้อมันก็ต้องกินอ่ะ สวัสดีน้องนุกสวัสดีคุณพี่วันค่ะพี่วันคนสวยจ้าคอจอคอใจทุกคนกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะป้าหนูอุ้ยเรียกป้าเลยเหรอมันจะแรงเกินไปเปล่า สวัสดีค่ะไฮ จริงเออ เลนโวนาราค่ะสวัสดีป้าหนูออน้องนาราเหรอคะ น้องนาราเหรอน้องนาราแม่มิวเหรอ ใช่ไหม เริ่มยังเพิ่งมาส่งหรือน้องนาราแม่มิว น้องนารา ลงคลิปหรือยังลูกป้านุกจะได้ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์ น้องนาพิมพ์เก่งเนาะ เริ่มยังไม่เริ่มเลยเพิ่งมาส่งเนี่ยฉันต้องเริ่มจากอะไรนะ ไซส์ เอ็ม หรอ แม่นุกสวยขอบคุณค่ะเบื่อมีแต่คนชมว่าสวยอ่ะ สวยมากสวัสดีแม่อยากได้หลายคืออะไรเหรอคะคุณแม่อยากได้อะไร ไหนเล่า อ่ะยังไง ฟินาเล่เนี่ยเออแต่ฉันต้อง ฉันต้อง เปิดช่อง เฮ้ย บอกเพื่อนแม่บอกเพื่อนแม่คืออะไรหรอ แม่ขอขนมไทย แม่ชอบ หนูชอบค่ะหนูมัก แต่หนูแบบ เดี๋ยวมาไลฟ์ที่เดียวดีกว่า แต่คือแบบขอพูดอะไรมากไม่ได้แล้วขอพูดทีเดียวจบใครเข้ามาใหม่ก็เข้ามาใหม่จริงๆคิดอยู่ว่าจะลงคลิปดีไหมเพราะว่า ถ้าลงแล้วแบบมันไม่มาบ่อยๆฉันก็ไม่อยากลงอ่ะเบื่อรำคาญคนแบบพูดเยอะ จริงๆอ่ะมันมานะ แต่แค่มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบเน้นน่ะ ใช่ไหมจริงๆมันมาเด้อ เพราะว่ารอบที่แล้วอะมา ยี่สิบเอ็ดอะ แต่ว่าฉันไม่ได้พูดไง มา แต่อันนี้คือ อันนี้ชอบเลยนะ ชอบ วันนี้หรอวันนี้ขนมลาวหรอ ก็พูดมากไม่ได้อีกเนี่ยพวกเธอเนี่ยเจอหน้าฉันเนี่ยถามแต่ก็ยังว่าเนาะจริงๆแม่ๆเนี่ย แม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเจอหน้าเจนุก มาแล้วส่องฉันก็ฉันก็ไม่ได้แบบตุยตุยสลบดับนะ ฉันบอกฉันมักสองมันก็มาสอง จริงๆอะถามได้นะแต่แบบคือเข้าใจว่าพอเราคนมาใหม่แล้วก็ถาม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 ขนมไทยขนมไทยขนมลาวอะไรเงี้ยพอฉันก็พูดพูดโดนบล็อก แล้วฉันที่ทุกคนช่องอ่ะมันทำยากมากเลยนะกว่าจะมีคนมาติดตามอ่ะ ทุกคนเข้าใจปะ คือเจ๊ใช่ไหมอยากจะให้ แต่แบบ เราพูดเราก็ไม่รู้พูดอะไรผิดบอกบอกเราบอกอีกแล้วผิดกฎอีกแล้ว และบินนานใช่แล้วไม่ต่ำกว่าจะสามแสนคนเนี่ย ฉันก็แบบ เชื่อไหมเจนุกลงคลิปมักแต่พูดพูดแบบตัวมักได้ไง มักหนึ่งมักหนึ่ง เออจริงๆก็แบบว่าอยากจะพูดอยากจะคุยกับทุกทุกคนนะนึกออกปะ แต่บางทีเราพูดเยอะเกินเหมือนวันนั้นอะวันนั้นคือไม่ได้ขายของไม่ได้ปักตะกร้า โดน แล้วมันก็ไม่บอกว่าฉันผิดตรงไหนอะอยู่ดีก็บอกว่า มีมีค่ะมีหนึ่งห้า เจนุสวยมากอะใครยังไม่ติดตามบ้างก็ติดตามได้นะติดตามช่องนี้ของฉันด้วย ดูดีแล้วฉันต้องเริ่มเรียนภาษาอังกฤษแบบนับหนึ่งใหม่อะทุกคน เจนุต้องเรียนใหม่หมดเลยนะ A E I O U คือต้องสระออกยังไง A E I O R O I เอออะเคลแคอะไรอย่างเงี้ยแบบ นับหนึ่งใหม่ หนูชมักหนึ่งค่ะแม่ คอน New Interchange เจ๊ต้องแบบใหม่เลยอ่ะ He she it it m r He she it I U V they ประโยคคำถามประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธคือฉันต้องเริ่มไหนหมดเลย verb to be verb to verb to be do does อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแล้วมันเป็นสิ่งที่มันต้อง คือถ้าเราเริ่มไม่มีพื้นฐานเราก็ต้องเริ่มต้นต้นใหม่เนาะปะ เออเริ่มเรียนใหม่หมดเลย แต่ก็รู้สึกว่าเออเออเข้าใจขึ้นแต่เพิ่งรอบเพิ่งรอบที่สาม
พ่อมึงซื้อสับปะรด
เรียนกี่กี่รอบอะสิบหกรอบเหรอวันละสองชั่วโมง ฉันจะรอดไหมเนี่ยแล้วเป็นคนที่
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ได้ขายเหรอ
แบบ มันต้องท่องต้องจำต้องต้องไม่ใช่ว่าเรียนปุ๊บแล้วเราก็ แม่เก่งมานานแม่ก็เก่งแล้วเนอะหนูว่าชมแม่ลูกเอิญ เออแต่มันต้องอยู่ที่เราด้วยเนาะถ้าเราเรียนอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะต้องแบบมีคนคุย เออแต่บางทีเราเรียนเรียนอยู่เราก็ยุ่งเดี๋ยวทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มาทบทวนอ่ะ เชื่อมันมันละเอียดมากเลยนะภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่ได้แบบ แต่จริงๆพูดอะไรถ้าเรารู้คำอ่ะมันพูดอะไรก็ได้ แต่เราเวลาจะเริ่มเราเราก็อยากแบบ feel แบบเอ้ยเริ่มต้นยังไงต้องเรียงยังไงเรียงประโยคยังไงให้มันถูก ให้ ขนมไทย มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปคือกำลังคิดอยู่ว่าจะลงคลิปดีไหมเพราะว่า ลงดีป่ะ ลงคลิปไหม ทุกคนยังยังแบบ เพื่อนบ้านเหรอ ขนมลาวเหรอ ขนมเหรอ ขนมลาว คือจริงๆอยากมีฉากไลฟ์เนาะทุกคนพอเจ๊อะ เออเออเดี๋ยวฉันทำคลิปลง ชอบหน้าแม่สวยขอบคุณนะคะ แต่อยากหน้าเหมือนผู้หญิงอะ จริงๆก็ได้แค่นี้แหละ เอาจริงคือเสียดายเสียงตัวเองมาก ก็ลูกกระเดือกไปคือแบบ มันเป็นความผิดพลาดที่สุด คือยังไม่ได้ลงคลิปนะแต่จริงๆอะขนมไทยมาละเนี่ยเวลาคนเข้าใหม่ก็จะลันลันแล้วก็ถามถามใหม่